วันนี้มาเก็บดอกสโหนจ้า นี่ฝนตกลินลิน ดอกสโหนชูช่อ บานเบ่ง นี่เราได้แล้วหน่อยนึง ฝักอ่อนๆก็เก็บค่ะ ดึงได้ไหมล่ะ มา เดี๋ยวจับให้ อ่ะ ไปเกาะทางโน้น
ป้าเอาไหมฝักอ่อน
เอา
เหรอเอายายไม่เอาดิ
หนูก็เก็บเท่าที่หนูเก็บได้นั่นแหละยาย มือหนึ่งดึงไว้ให้กันก่อน อีกมือหนึ่งให้คุณยายเก็บ โน่น แป๊บเดียวจะเต็มหม้อแล้ว มือใครยาวสาวได้สาวเอา นี่วิธีการรูดดอกสโหน รูดลงเลย หนูเด็ดเป็นช่อได้ยะ
เอา
<laughs>
เออยายก็เด็ดเป็นช่อเลยแต่อันนี้มันเด็ด <laughs> เลยรูด
อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะตรงนี้ นี่ เต็มเลย
มันออกดอกจนว่ามัน ออกลูกออกเป็นหน่วยเป็นในนี่เยอะแยะเลย
เออ
ถ้ามาเก็บตอนไอ้ที่มันออกใหม่ๆ
ใช่ ตอนนั้นก็ไม่กล้ามากลัวหมา ถ้ารู้ว่าหมาไม่กัดมาตั้งนานแล้ว อ่ะ ยายมา นี่
แต่ดูลูกอ่อนมันน่าจะผัดอร่อยกว่าเนอะ
มันก็เหมือนฝักแคยาย
เหรอ
ฝักแคอ่อนๆแล้วก็ หนูพอผัดแล้วนั่นน่ะ แค่นั้นแหละพอละ อันนี้ให้ยายเก็บไปขายเลย จะได้หลายๆถุง
เยอะแยะ
โน่นด้านโน้นนะ ถ้าลงไปเอาได้ก็จะสนุกไม่น้อย <laughs> แต่สำคัญน้ำมันลึก อันนี้มองเห็นป่าผักบุ้งนี่ไม่ใช่น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำลึกหลายแท้ ยายอยู่นี่นะ หนูมาโน้มกิ่งให้ โอ้ยตีลังกา อ้าว จัดไป ลูดมันเลย
เก็บดอกสโนจ้ะ
เก็บไปขาย แมน เจ้ามาซื้อทำไมถุงละ10 บาท <laughs> อัดยายซื้อขนมยาย เดี๋ยวโน้มอีกกิ่งให้ยายก่อน โชะ นี่ โน้มลงมาแหละ โอ้ มันรวมกันเยอะๆแล้วมันก็งามดี
อืม
ลูดลง ลูดลง ลูดลง
วันนั้นแฟนแกไป เอากับเขา เอาไอ้ต้นลูกใหญ่ๆ3 ลูกไปฝากยาย จับไม่ถูกไอ้นี่มันก็ ไม่ไอ้นี่ดิ ทำไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกกิ่ง
เออไม่ถูก
ขั้วมัน
ครัวมัน
น้ำทั้งนั้นนะคะ น้ำนี่น้ำ ลุยน้ำ สโหนก็จะอยู่กับน้ำ
จะรู้ที่ไหนมันจะอยู่บนโคก อยู่บนโคกมันก็ไม่รอดอีก
<laughs>
โอเคมากแต่ไม่รู้ว่าเจออยู่ตอนไหน
มีที่ยืนค่ะ มีที่ยืน
ก็เอาจับอันนี้ให้ยายหน่อยดิมันยัง
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อันนี้ยืนอยู่บนโคนสโหน อาศัยโคนสโหน จะเต็มหม้อแล้ว หม้อนี้นะคะ ลูกเล็กๆก็แก่แข็ง คุณยายลุย ตะกร้าเท่านี้แหละ ได้เท่านี้ก็เอา ทอดไข่ ผัดดอกสโหน ตำน้ำพริกกะปิ เรียบร้อย
แล้วช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นอะไรพิเศษไหมคะ
น้ำพริกกะปิ สโหนผัด อันนี้ทำชาดาดกระทะเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะ ไข่เจียวชะอม หอยขมจิ้มน้ำจิ้ม
แดงสะใจจริงๆเลยแม่เอ้
เจียวน้ำมันมาใช้ แล้วก็ทอด เห็นพี่สาทำ หมูคั่วเกลือ ลองมั่งนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นหมูสามชั้น ขยำเกลืออย่างเดียว เราจะไม่รีดให้แห้งนะคะ เอาแค่ น้ำมันออกนิดหน่อย ได้น้ำมันไว้ใช้เยอะเลย เห็นไหม ข้าวหุงเสร็จแล้วพร้อม เสร็จแล้วส้มตำ มาเลยมาเลย เอาจงไข่ไว้ทาพอนี่เด้อ ก็จิจมอีก มากินข้าวจ้า ตำน้ำพริกกะปิ ผัดดอกโสน ไข่เจียวชะอม น้ำพริกกะปิราดดอกโสนเลย แซ่บนัวแซ่บนัว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราก็จะไปแกะหอยไว้ส่งลูกค้าต่อนะคะ ภารกิจเรายังไม่จบ มากินข้าวด้วยกันจ้า อาหารหลากหลายเมนูเลยวันนี้ ตำส้มตำจิ้มหอยยาย
ตำส้มตำจิ้มหอย
ยายกินข้าวยัง
ยัง
แกะต่อค่ะวันนี้แกะหอย
หอยค่ะ
พรุ่งนี้จะต้องเอาไปส่งลูกค้า อันของหนูเต็มถ้วยเนี่ย หนึ่งหม้อ ดูเปลือกค่ะ ดูเปลือก เปลือกยังเยอะเลย ดู แกะเสร็จแล้ว พร้อมที่จะส่งพรุ่งนี้ หอยขม
หอยขมหอยจูบ